เฮ้ยคล้ายๆกับเอาไฟลนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่นี่ตลอดนะ มีคนมาทำลายต่อนะครับเห็นร่องรอยแล้ว เห็นร่องรอยแล้วครับควันไฟเห็นไหมนะ แสดงว่ามีคนไม่หวังดีนะครับวันนี้มาเผาต่อเรา คนไม่หวังดี เราจะดูกล้องไปก่อน ครับ มาเผาต่อนะครับรังต่อใหญ่มากนะครับนี่ ของเรา อยู่มาตั้งนานเราก็ไม่ทำอะไรเขานะครับ เห็นร่องรอยเลยนะครับมีไฟขึ้นมาเลยนี่ดูดิ ดูดิ ขอให้ต่อต่อยมันเลยนะใครมาเอานะ น่าสงสารนะครับเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เดี๋ยวมีคนใจร้ายมา เอาไฟมาเผานะครับเห็นร่องรอยการเผาเลยนะครับ เอาไปครึ่งรังน่าจะเอาไปไม่หมดเพราะรังต่อใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก นี่ น่าจะน่าจะเป็น เอาไฟเผาเลยครับ ร่องรอยเผา วันนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับ ต่อที่เขาอยู่มาบ้านเราเนี่ยใหญ่มากนะครับใหญ่มาก วันนี้ก็ โดนคนขโมยนะครับ ขโมยรังต่อ เราก็เลี้ยงเขาไว้ว่าจะอยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้บ้านด้วย อะไรเนี่ยยิ้มนักหนา แปดสี่